มันจะเกิดความรำคาญใจเข้ามาเนี่ย ขั้นตอนที่สองเนี่ยมันทำให้ความรำคาญใจ หรือความไม่พอใจความโกรธเนี่ยมันเบาบางลงและผ่อนคลายลงด้วยการที่เรา ดึงพระอภิธรรมมาเกื้อหนุนเราปรมัตถ์ของสิ่งที่รู้ต่างๆที่มากระทบเรา ที่สิ่งที่เรารู้ปรมัตถ์ธรรมของสิ่งที่รู้สิ่งที่กระทบอย่างเช่นเสียงนกร้องกำลังนั่งปฏิบัติอยู่เสียงนกร้องมันดังจังเลยโอ้ยหนวกหูจังเลยเนาะร้องอะไรอยู่ได้ เราน้อมเข้าไปสิว่า นกอะทำไมมันถึงร้องล่ะ มันเป็นธรรมชาติของมันหรือเปล่า มันต้องร้องใช่ไหม นี่คือธรรมชาติของเขาที่เราเข้าไปยอมรับในธรรมชาติของเขาเหมือนกับเราเข้าไปยอมรับในธรรมชาติของตัวเราเอง นะคะฉันใดฉันนั้นเมื่อเรายอมรับกับธรรมชาติในสิ่งที่รู้สิ่งกระทบได้ ความโกรธความไม่พอใจ หรืออะไรต่างๆที่มากระทบใจเรามันผ่อนคลายเพราะว่าเราเข้าใจในความเป็นจริงสภาพความเป็นจริงของเขาแล้ว ความโกรธมันก็หาย พอเราเริ่มเข้าไปตรงนั้นบ่อยๆเข้าพออะไรมากระทบเราก็เฉยๆละใช่ไหมคะมันเฉยลงไปละมันค่อยๆโอเคก็มันธรรมชาติเป็นแบบนั้นน่ะ หรืออย่างคนมาพูดอะไรให้เอ้ย ฉันไม่ชอบเลยเสียงอย่างเงี้ยผู้หญิงคนนี้เสียงทำไมเสียงเป็น จังเลยเนาะทำไมเสียงแบบเนี้ยฉันไม่ชอบจังเลยพอเรารู้สึกเราเข้าไปดูธรรมชาติของเขาความเป็นตัวตนของเขาก็เขาเป็นแบบนี้อ่ะใช่ไหมคะทำไงได้ก็ยอมรับของเขาแล้วก็เฉยๆความรู้สึกโกรธหรือเกลียดหรือไม่พอใจหรือรำคาญใจมันก็เบาลงเพราะว่าเราเข้าใจเขาละใช่ไหมคะอันนี้พอ ขั้นตอนที่สองเราชำนาญขึ้น มันจะเข้าไปในขั้นตอนที่สามได้ง่ายขึ้นละ ค่ะ พอขั้นตอนที่สามปุ๊บทีนี้มันบางครั้งมันจะเกิดทุกขเวทนาทุกคนเจอแน่เลยถูกไหมคะ ทีนี้แหละเราเริ่มที่จะ โยนิโสเข้าไปเข้าใจในทุกขเวทนาตรงนั้นได้ง่ายขึ้นถูกไหมคะ อย่างเช่นเราเจ็บขาปวดขา อย่างเช่น ที่ดำเจอใช่ไหมคะที่ทุกขเวทนาที่ดำรับมันน่ะดำโยนิโสเข้าไป มันไม่ใช่ตัวเราทำไมเราต้องเจ็บอ่ะ ใช่ไหมทำไมเราต้องเจ็บอ่ะนั่นมันไม่ใช่เราถ้าเมื่อเราไม่ใช่เราเราก็ไม่ต้องเจ็บ มันก็จะเกิดการเห็น นามรูป และเกิดความเป็นไตรลักษณ์ ขึ้นมา ตรงนี้ค่ะ โอเคไหมคะ <laughs> สาธุค่ะสาธุหวังว่าทุกคนว่าได้ประโยชน์กับทุกคนนะคะนะหวังว่าน่าจะได้นะคะขอบคุณค่ะ สาธุค่ะ ที่สุดแล้วผู้รู้ก็ไม่มีสิ่งที่รู้ก็ไม่มี ค่ะ
เราได้เล่าต่อหรือยังเนี่ย ตอนหลัง <laughs> เชิญก่อน ตอนหลัง
ต่อก็พอจากที่เราได้ตรงนั้นมา มันเหมือนกับมันไม่ทราบว่าจะเรียกเป็นขั้นที่สี่ได้ไหมพระอาจารย์
เชิญ อืม
เพราะมันเกิดสภาวะที่ว่าโอเคมันพอมันเข้ามาหาเรามันก็ออกไปเข้ามาก็ออกไปเพราะเรารู้แล้วว่าเรารู้แล้วรู้ทั้งปรมัตถธรรมของเขารู้พร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งทุกขเวทนา มันจะน้อมรับ เข้ามาได้เร็วแล้วก็ออกไปได้เร็วในขณะที่เรา เข้าใจในความเป็นจริงของเขาแล้วอะใช่ไหมแล้วแม้กระทั่งการที่ว่า จุดถึงผ่านขั้นที่3ได้เนี้ยการปฏิบัติธรรมของเราเนี่ยเราก็เข้าไปถึงตรงนั้นได้เร็ว ค่ะจิตเรานิ่งได้เร็วขึ้น เพราะเรา รับรู้แล้วอะเราเข้าใจความเป็นจริงแล้วเราเข้าใจธรรมชาติแล้วคือมันมีธรรมชาติอยู่ในตัวเราละเราดึงธรรมชาติของเรากลับขึ้นมาแล้วไงถูกไหมคะตรงนี้แหละเราได้ธรรมชาติของเรากลับมาละ มันก็จะเข้าได้เร็วขึ้นแม้กระทั่งทุกขเวทนาที่เข้ามาเนี่ย เราก็เข้ามาหรอ น้อมรับโยนิโสแล้วมันจะเกิดการโยนิโสที่ไวขึ้นอ่ะพระอาจารย์ค่ะตรงเนี้ยเราเห็นปรมัตถธรรมเร็วขึ้นโยนิโสเร็วขึ้นเราเห็นความเป็นไตรลักษณ์เร็วขึ้นแล้วเราก็วางลงได้เร็วขึ้นตรงนี้ค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะอะไรเกิดขึ้นอย่างเมื่อวานนี้ <laughs> ยกตัวอย่างเมื่อวานนี้มันร้อนมากพระอาจารย์
อืม
<laughs> อย่างเมื่อวานนี้
เชิญพร
ร้อนร้อนจริงๆนะร้อนมากๆร้อนจนเกิดว่า มองเห็นโทสะตัวเอง จริงค่ะมันซ้อนขึ้นมาเลยฮะแต่ขณะเดียวกัน ขณะที่เรามองเห็นโทสะ เราก็แยกแล้ววางได้ เร็ว ค่ะ มันเห็นจิตเราที่แล้วพอไปบางครั้งเนี่ยพระอาจารย์มันจะเห็นจิตซ้อนจิตขึ้นมาพร้อมๆกัน ค่ะ ได้เร็วมาก ค่ะมันจะเป็นอัตโนมัติอะค่ะมันจะเป็นอัตโนมัติเลยค่ะ
อืม
เห็นความโกรธเห็นความไม่พอใจเห็นทุกอย่างแต่มันเราจะวางได้เร็วค่ะเราจะวางได้เร็วมากแล้วเราเข้าใจในตรงนั้นได้เร็ว แล้วก็กลับมาดูตัวเรา แล้วอย่างเมื่อคืนนี้ ก็อย่างที่บอกน้องก้อยบอกว่านอนดูทุกขเวทนาตัวเองทั้งคืน <laughs> จริงๆก็พระอาจารย์เมื่อคืนนี้ <laughs> นอนดูทุกขเวทนาจนกระทั่งตัวเองหลับไป มองเห็นเขาเกิดดับเกิดดับเกิดดับ ค่ะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งหลับไป แต่พอตื่นขึ้นมาพระอาจารย์ มันเหมือนเป็นคนละคนค่ะพระอาจารย์
อืม
ตื่นขึ้นมามันเป็นความสดชื่น มันไม่มีทุกขเวทนามันไม่มีความร้อนนะนี่อะไรเพราะเราไม่ได้เอาเขาเข้ามาข้างในอ่ะเราไม่ได้ไปเป็นเขาอ่ะตรงเนี้ยฮะเราไม่ได้ไปเป็นเขา เราไม่ได้ไปเป็นเขาเราก็เลยไม่รู้สึกอะไรมันเฉยๆแล้วมันเบาไปเสียแล้วพอมานั่งสมาธิตอนเช้ามืดพระอาจารย์มันเป็นความรู้สึกที่ มันเหมือนกับว่า มันไม่เรียกว่าสุขเวทนาก็ไม่ใช่พระอาจารย์ แต่มันเป็นความอิ่ม มันเป็นความอิ่มอะพระอาจารย์ ฮะที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบมันเหมือนกับว่าจากเมื่อคืนเนี้ยเราก็อยู่กับทุกขเวทนาได้ทั้งคืนอะโดยที่เราไม่ทุกข์ไม่ใช่ใช้คำว่าไม่ทุกข์ไม่ได้มันผิดแต่อยู่กับทุกข์อย่างเข้าใจในทุกข์อะ ฮะต้องใช้คำนี้เพราะมันเป็นไปไม่ได้มันไม่ทุกข์ถูกไหมคะมาอยู่กับทุกข์อย่างเข้าใจในทุกข์แต่พอเช้าตื่นขึ้นมาเนี่ย มันไปกลายเป็นคนละคนไปฮะแล้วมีความสุขมันอิ่ม ฮะมันอิ่มแล้วสัมผัสอะไรเข้ามาเนี่ยมันเฉยไปหมด มันเป็นการเฉยไปเลยพระอาจารย์เราไม่รู้ร้อนก็เหรอร้อนก็ร้อนเย็นก็เย็น มันเป็น กลางๆไปเลยฮะจะร้อนก็ไม่ร้อนเย็นก็ไม่เย็นคือรับรู้ว่ามันร้อนแต่ก็วางรับรู้ว่ามันเย็นก็วางค่ะ สิ่งที่ได้มาณตอนนี้ค่ะพระอาจารย์ค่ะ
เกินก่อน
ค่ะแล้วมันก็ว่างไปเฉยๆมันก็อยู่มันเหมือนกับพระอาจารย์มันเหมือนกับว่าเราปฏิบัติเหมือนไม่ได้ปฏิบัติ แบบนั้นนะคะ
ตอนเย็นตอนกลางคืนอากาศร้อน เราก็จะปรับความรู้สึกอยู่ นาน ก็สะดวกบ้างไม่สะดวกบ้าง ความจริงตรงนี้ก็เป็นการปฏิบัติเหมือนกัน เพราะเราอยู่คนเดียวอยู่วิเวกอยู่ เป็นการเรียนรู้อีกลักษณะหนึ่ง ทีนี้หลังจาก ตื่นนอนวันใหม่มาเนี่ย อย่างว่านะก็คือเหมือนกับเป็นคนละคนไปเลยเพราะผ่านการพักผ่อนมา จิตลงภวังค์ ตื่นขึ้นมาวันใหม่เนี่ย มันก็สดชื่น อากาศยามเช้ามันก็ดีๆอยู่ ความจริงในช่วงนี้ตั้งแต่ แรกตื่นเลยนะ มันเริ่มปฏิบัติตั้งแต่นี่แล้วล่ะ ใช่ใช่เริ่มปฏิบัติตั้งแต่นี่เลย โดยยิ่งมีความรู้สึกว่า จิตใจไม่กระสับกระส่ายอะไรเนี่ย มันก็เหมือนกับ ทำโน่นทำนี่อะไรไป แล้วก็รู้ตัวขึ้นมา รู้บ้างไม่รู้บ้างสลับกันไปก็ไม่เป็นไร แต่ก็ถือว่าจะสะดวกแหละ ถึงจะ ไม่นั่งสมาธิ ก็สามารถเรียนรู้ได้ตั้งแต่นี่เลยนะถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ย อา <laughs> จารย์ปอน ตั้งแต่ เริ่มตื่นนอนมานั่นแหละ เริ่มตื่นนอนมา หมายว่าใจเป็นยังไง จะทำอะไร ด้วยเหตุผลอะไร มันก็เหมือนกับ ชีวิตประจำวันกิจวัตรประจำวันแต่ละวันแต่ละวันนั่นแหละ แต่ในลักษณะที่ซ้ำๆกันไปนี่แหละ ใน ไลน์นะในกลุ่มไลน์ตื่นรู้ฉับพลันนะ มีโยม ท่านหนึ่ง ก็ ส่งข้อความมา เชิงถามมันแหละ ขอความเห็น ว่า เอ๊ะทำไม ตอนที่นั่งในห้องแอร์ทำไมมันรู้สึกสะดวกอะ <laughs> สะดวก <laughs> ตอนที่มันร้อนๆอ่ะ <laughs> เขา ส่งข้อความมาถามนะ อาจารย์ก็บอกว่า ตอนที่อยู่ในห้องแอร์เนี่ย ความร้อนเขาไม่รบกวนอากาศร้อนไม่รบกวน จิตไม่กระสับกระส่าย สติมันก็เลยต่อเนื่อง <laughs> ในห้องแอร์ <laughs> แต่ว่ามีโยมคนหนึ่งก็ส่งข้อความมาก็ดี เขาบอกว่า สมาธิเนี่ย ได้ปัจจัยมาจาก ความสุขสบาย
มันเป็นการฝึก
เป็นเหตุใกล้ให้เกิดสมาธิสุขนะเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสมาธิ เอ็นนี้ เขาก็เลย บอกว่าเขาก็เลยได้ฉุกคิดนะเขาฉุกคิดขึ้นมาเขาเป็นนักปฏิบัติเหมือนกันคนนี้ เขาฉุกคิดว่า ถ้างั้นน่ะไอตอนที่ เราเข้าไปห้องแอร์เนี่ย เราเข้าไปห้องแอร์แล้วเย็นเนี่ย แสดงว่า เขาไม่ได้ดูเลยใช่ไหมในระหว่างเนี้ย ในระหว่างที่ จากความร้อนไปหาห้องแอร์เนี่ย เชิญฟัง แสดงว่าเขาไม่ได้ดูตรงนี้ ก็เลยบอกว่าใช่แล้วเขาไม่ได้ดูตรงนี้ คือพอร้อนปุ๊บเขาก็มุ่งไปหาห้องแอร์เลย ทุกครั้งก็จะเป็นอย่างนี้
มีทุกข์สุข
อันนี้พระอาจารย์ก็เลยอธิบายให้ฟังว่า ใช่แล้ว พอเวลาจิตใจเรา ได้อารมณ์ที่ เป็นอนิฏฐารมณ์ไม่น่าปรารถนาอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งเนี่ย ไม่เฉพาะความร้อนนะไม่ใช่เฉพาะความร้อนทุกอย่างแหละ
มันปฏิเสธนะคะ
พอหงุดหงิดปุ๊บเขาก็ มองไปหาอารมณ์ใหม่เลย เช่นอะไร ปวดเมื่อยปุ๊บ เปลี่ยนท่าใหม่ดีกว่า นะโยม ไม่ว่าอิริยาบถใหญ่อิริยาบถย่อยนะเช่น ยกมือขึ้นเกาแล้ว <laughs> เนี่ยเบาๆขนาดนี้ก็ใช่โยม ก็ใช่เหมือนกัน อิริยาบถย่อยอย่างเงี้ยก็คือตอนแรก คัน จะคัน ชัดเจนมากน้อยขนาดไหนก็แล้วแต่ก็คือ หงุดหงิดนิด
มันมีอะไร
ๆหงุดหงิดนิดๆนิดๆยังไงก็แล้วแต่ก็คือไม่ชอบ <laughs> ก็คือไม่ชอบนั่นเอง แต่ทีนี้เรา มันเป็นอย่างนี้มาประจำแล้ว เราก็เลยไม่เห็นว่าเขาหงุดหงิด แต่จริงๆเขาหงุดหงิดเหมือนคำถามนี่เลยฮะเหมือนคำถามว่า เข้าไปห้องแอร์ เพราะอากาศเขาร้อนเนี่ย พอได้ห้องแอร์ก็รู้สึกสบายทุกที แล้วก็อยู่ต่อไปสะดวก
มันเป็นช่วงที่ต่อเนื่องแล้วมันยากอาจารย์นะคะ
เชิญปอน ใช่ใช่
ช่วงที่ต่อเนื่องแล้วยาก
มันเป็นความเคยชิน เคยชินที่ พอปวดเมื่อย หรือพบอนิฏฐารมณ์ ร้อนอย่างเงี้ย
ก็จะวิ่งหนี
ก็จะ ปฏิกิริยาก็คือหงุดหงิด ไม่ชอบ พูดซะว่าไม่ชอบ โดยอัตโนมัตินะ พออัตโนมัติปุ๊บ จิตนี่ก็ เอื้อมไปหา อารมณ์ที่น่าปรารถนาเลย ร้อน ต้องการเย็น ร้อนไม่ดี เย็นน่าจะดีกว่า <laughs> เย็นดีกว่า <laughs> เขาจะเอื้อมไปอย่างเงี้ย ปวดเมื่อยในท่าเก่า เป็นไงท่าเก่าปวดเมื่อยเป็นไงชอบไหม ไม่ชอบ เปลี่ยนดีกว่า อย่างเงี้ยเปลี่ยนดีกว่า ลักษณะคล้ายๆกันโยม ก็เลย เขาบอกว่าเขาไม่เคยดูตรงนี้เลย ผู้ปฏิบัติ ส่วนมากก็จะ เกิดปฏิกิริยาตรงนี้ปุ๊บก็เรียกว่า เพราะมันอัตโนมัติไปทันทีเรียกว่า ความเคยชิน มันปิดบังเลยโยมความเคยชิน แต่ในขณะที่เขาเคยชินอย่างนี้แหละ โทสะเกิดหงุดหงิด เพราะทุกขเวทนา กิเลสละเอียดเกิด มี ปฏิฆานุสัย มีอวิชชานุสัย กิเลสละเอียดตรงเนี้ย แล้วก็เอื้อมไปหาอารมณ์ใหม่ ก็เป็นกามราคานุสัยหรือตัณหานุสัย ในตัณหานุสัยนี่ก็มีอวิชชานุสัย กิเลสละเอียด ปกปิดอยู่ด้วย